สวัสดีค่ะก็มาพบกับ JT อีกครั้งนะคะใน Channel นี้นะคะ วันนี้ JT จะมาทำ topic นะคะที่เพื่อนๆขอไว้นะคะว่า เนื้อคู่ของเรานะคะเป็น แบบไหนนะคะชาวไทยหรือต่างชาตินะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะดูเพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางเป็นความบันเทิงนะคะ ถ้าไม่ใช่หรือไม่ตรงนะคะกด หยุดนะคะแล้วก็ เลือกกองใหม่ได้นะคะเรามีสิทธิ์เลือกนะคะ JT เคย คอมเมนต์บอกเพื่อนๆนะคะเวลาเพื่อนๆเลือกได้กองที่ไม่ดีนะคะ เรามีสิทธิ์เลือกนะคะแล้วก็ ขอบคุณนะคะที่มากด Subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักมากมายใน Channel JT นะคะเป็นกำลังใจให้ JT ก็เยอะนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่มาทำ Time Stamp ให้ JT ด้านล่างด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ทำเพื่อทุกคนนะคะ แล้วนะคะ JT มีปากกาให้เลือกทั้งหมด3สีนะคะสีเขียวสีส้มสีเหลืองนะคะ ตั้งสมาธิดีๆก่อนนะคะก่อนเลือกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเนื้อคู่ของคุณเป็นคนแบบไหนลักษณะยังไงนะคะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกไพ่กองสีเขียวของเรานะคะ JT ใช้ไพ่ Major Arcana นะคะ22ใบนะคะสับตัวตนของ เนื้อคู่ของคุณออกมานะคะ2ใบนะคะ ได้ The Fool แล้วก็ The Hangman นะคะ เขาคนนี้นะคะเขามีลักษณะ เป็น คนที่ชอบสนุกนะคะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสเป็นคนที่ไม่ชอบยึดติดกับอะไรนะคะ เขาเป็นคนที่ ทำอะไรเขาจะไม่ค่อยระวังนะคะโดยเฉพาะในเรื่อง ความรักนะคะเขาจะ มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจเขานะคะแล้วเขาก็ไม่อยาก ยึดติดกับความรักเป็นคนในลักษณะว่า เรียกอะไร รักไปได้เรื่อยๆนะคะรักเป็นคนรักมากแล้วก็หลงมากในคนคนเดียวกันคนนี้นะคะ ซึ่งตัวตนของเขาตอนนี้นะคะเขา รักอิสระนะคะคนคนนี้นะคะ มาดูนะคะว่า คุณจะได้เจอกันอย่างไรแล้ว เป็นอย่างไรอีกนะคะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะคะ The Chariot เดี๋ยวนะคะ The Wheel of the Year นะคะ The Wheel of Fortune ของเรานั่นเองนะคะ Two of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Wands นะคะ เดี๋ยวจะทีเถิบไพ่จะได้เห็นชัดๆด้วยกันนะคะ Queen of Cups นะคะ เขาเป็นคนทางไกลนะคะ เขาเป็นคนทางไกลนะคะ เป็น ในลักษณะ เป็นThe Wheel of Fortune ก็เป็นคนในลักษณะที่ อยู่ห่างจากเราอะค่ะ ต้องเดินทางตลอดเวลานะคะ ซึ่งตัวเขาเองนะคะ เจทีมองเขาเป็นคนต่างประเทศนะคะ เป็นคนต่างชาตินะคะ ต่าง ศาสนากับเราเลยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ว่าทำไมถึงเป็นคนต่างชาตินะคะ ประเทศของเขานะคะ เขาจะมี เตาทำความร้อนนะคะ ซึ่งอากาศ ก็คืออากาศเย็นจัดนั่นเองนะคะเป็นคนต่างชาตินะคะ แล้วก็เป็นคนมีอายุแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ เหมือนเขาครองความโสดนะคะ อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณจะได้พบกัน เจทีมองไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าถ้าคุณ มาดูไพ่สำรับนี้นะคะ ที่เจทีอ่านอยู่ตอนนี้ คุณจะได้พบเจอเขาภายในปีนี้นะคะ The Year นะคะ เขาจะเดินทางมานะคะ มาแถวบ้านเรานะคะ เขาเป็นคนที่เดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วเจทีเห็นว่ามีอยู่ Queen of Cup นะคะ เขาต้องการ ผู้หญิงที่ดูแลเขาได้นะคะ ต้องการผู้หญิงที่ใส่ใจเขา ต้องการผู้หญิงที่มีน้ำใจนะคะ The Tower นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ Four of Cups Four of Cups แล้วก็ The Lover นะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วย บางผู้บางคนนะคะ จะเป็นคนรุ่นเดียวกันนะคะ จะเป็น Queen of Cups นะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้จะเป็นคนที่รุ่นเดียวกัน อายุไม่ต่างกันมากนะคะสำหรับสองคนนี้นะคะ แต่บางคนนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ บางคู่นะคะ ต่างกันมากนะคะ ถึงขนาด 20 กับ 50 หรือ 30 กับ 60 หรือ วัยทีนกับวัย 30-40 ขึ้นเลยนะคะพ่อกับลูกเลยนะคะเนื้อคู่ของคุณนะคะบางคู่ นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเราเดี๋ยวจะทีเก็บก่อนนะคะจับมาให้ดู จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับ คนที่เลือกไพ่กองนี้กระทันหันนะคะ The Wheel of Fortune กับ The Tower ภายในปีนี้นะคะ เพราะว่า King of Cups นะคะเขาเป็นคนที่ มีฐานะนะคะเขาเป็นคนต่างชาติที่มีฐานะนะคะและเป็นคนที่ ดูคนออกนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาชอบดื่มนะคะ ลักษณะของเขาเลยนะคะมีอายุแล้วชอบดื่มนะคะ ชอบดื่มชอบทานนะคะเป็นคน ทานเก่งนะคะดื่มเก่งแบบนี้นะคะ ลักษณะเด่นของเขานะคะ แล้วเขาเป็นคนเด็ดขาดด้วยนะคะคนนี้นะคะ ตัวคุณกับตัวเขาเลเวอร์ขึ้นมานะคะเหมือนในอดีต เจทีจะไม่อยากจะพูดว่าอดีตชาติ อดีต นู่นนะคะคุณกับเขาเคย นะคะ เคยผูกพันกันมาก่อนนะคะแล้วถึงได้พบได้เจอกันนะคะให้คุณ เปิดโอกาสนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะไพ่เลเวอร์ขึ้นมานะคะ ศึกษาเขาดูนะคะ เป็นคนที่ ฉลาดนะคะดูคนออกเลยแล้วก็เป็นคนเด็ดขาด ในคนคนเดียวกันนะคะอายุจะต่างคุณถ้าต่างก็ต่างมากเลยนะคะ แต่ถ้าบางคนก็ไล่กันเลยนะคะ ไล่ๆกันเลยนะคะแบบนี้นะคะ มาดูไพ่Romance Angel ของเรานะคะ ให้ดูนะคะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึง ตัวเขาอาจจะมองคุณเป็นแบบ อะไรอะ เป็นผู้หญิง แสนดีหรือเลอค่าเกินไปหรืออะไรหรือตัวคุณเองก็อาจจะไปมองเขาแบบนั้นนะคะ ให้คุณ อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะความจริงเขาเป็นคนที่ น่ารักนะคะคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะไปคิดว่า คือไพ่อาจสลับกันนะคะการดูไพ่เราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เห็นไหมคะ You deserve love นะคะคุณเป็นคนน่ารักนะคะอย่าไปคิดว่าเขาสูงส่งหรือว่าเราสูงส่งนะคะ ความเท่าเทียมกันนะคะ Synchronicity นะคะ ความรักนี้ น่าทนุถนอมนะคะ น่าเก็บไว้ในความทรงจำนะคะ ก็คือ ไพ่ Twin Flame ขึ้นมานะคะ Soulmate นะคะ ไพ่เนื้อคู่ขึ้นมาเต็มๆเลยคุณสองคนนะคะ ถ้าได้พบเจอกันแล้วนะคะ มีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันไป ยืนยาวเลยนะคะไพ่กองนี้นะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่ เห็นไหมคะ เป็นอะไรที่ work มากเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาหาคุณเองนะคะไพ่กองนี้นะคะ ให้คุณ เปิดใจดูนะคะ ชาวต่างชาตินะคะไพ่กองนี้นะคะ อย่าปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองนะคะ ให้โอกาสตัวเองนะคะ ศึกษาเขาดูนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ อย่าไปคิดว่าเขาอายุเยอะ หรือว่าเขาอายุน้อยกว่าคุณนะคะ สำหรับเนื้อคู่ของคุณนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ เขาเป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนที่ชอบดื่มชอบทานเยอะๆแบบนี้นะคะ เป็นคนที่หุ่น จ้ำม่ำนะคะ ประเทศที่เขาอยู่ในแถบที่มีอากาศหนาวจัดหรือว่าเย็นจัดนะคะ มีการทำไร่ นะคะ มีการทำไร่ มีการ เห็นไหมคะ นะคะ แบบนี้นะคะ สังเกตเอานะคะ คน ลักษณะนี้จะเข้ามาหาคุณนะคะ ก็โอเคนะคะ ถ้า อาการเป็นยังไงเจอเขาหรือยัง หรือว่าเจอกันประมาณไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทีดูซิว่าเป็นออนไลน์หรือเปล่า ออนไลน์ไม่ขึ้นนะคะ บางคนก็มีออนไลน์นะคะ ออนไลน์จะเจอกันใน ปีนี้แหละนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันแล้วก็ คอมเมนต์บอกเจทีด้านล่างด้วยนะคะ สวัสดีมีความสุขนะคะ ขอให้เจอกันไวๆค่ะ เจทีไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองสีส้มของเรานะคะ เจทีใช้ไพ่ Major Arcana 22 ใบนะคะ เปิดดูตัวตนของเขานะคะ ว่าตัวตนของเขาจริงๆนะคะ เป็นคนลักษณะแบบไหนนะคะ ตัวเขานะคะได้ไพ่ The Lover นะคะ แล้วก็ The Sun นะคะ เขาคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนมีความรู้นะคะ The Sun ขึ้นคู่กับ Lover นะคะ เขาเป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถมากนะคะThe Sun ขึ้น2ใบนะคะด้านบนนะคะ คือมี ในลักษณะของอาจจะเป็นอาจารย์ ครูบาอาจารย์ เป็นหมอ เป็นวิศวะ เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวตนของเขานะคะ ซึ่งมันทำให้เขามีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งคือเขามีความรู้นะคะ ความรู้ในฐานะอาจารย์ สามารถเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้แล้วนะคะ ระดับนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณเจอเขาหรือยังนะคะ เขาอาจจะเป็น อะไรอะที่ อาจจะเปิดคอร์สสอนคนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งอยู่ในระดับที่สูงแล้วนะคะ มาดูนะคะว่าคุณจะเจอกันยังไงลักษณะเขาเป็นคนแบบไหนนะคะ Eight of Swords หนึ่งดาบ True Love นะคะ บางคู่บางคนเจอกันทางออนไลน์นะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเรานะคะ บางคนเจอกันแล้วด้วยนะคะไพ่กองนี้10ไม้เท้านะคะ บางคนนะคะ เจอกันแล้วแล้วกำลังทำงานหนักอยู่กับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะThe Chariot นะคะ ที่บอกว่าเจอกันแล้วแล้วทำงานหนักอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เพราะความสัมพันธ์นี้อาจจะนะคะ อาจจะ รู้สึกขัดแย้งกันอยู่นะคะ Chariot ใบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ บางคู่นะคะ ขอโทษนะคะAce of Cups นะคะ รู้สึกดี Seven of Wands นะคะ คามาขึ้นนะคะ คู่กับ True Love นะคะ สี่ไม้นะคะ Hermit 7ถ้วยนะคะ บางคนนะคะอาจจะนะคะสำหรับไพ่กองนี้นะคะ บางคนนะคะอาจจะ เจอกับต่างชาติต่างภาษานะคะ ต่างศาสนากับเราเลยนะคะ ไพ่ The Hermit นะคะ กับ The Lover นะคะ เขาเป็นชาวต่างชาตินะคะ บางคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ซึ่งเขามีระยะทาง เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ พบเจอกันทางออนไลน์เลยนะคะ ไพ่กองนี้ออนไลน์ นะคะ ออนไลน์เลยนะคะ แต่เป็น เนื้อคู่นะคะ ที่ติดตามกันมานะคะ บางคนนะคะ เนื้อคู่ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ นะคะ ตั้งแต่อดีตชาตินะคะเจทีพูดอย่างนี้เลยนะคะเพราะคามาขึ้นนะคะแล้วก็ The Chariot นะคะลอยอยู่บนอากาศนะคะ ลักษณะของเขาอย่างหนึ่งก็คือนะคะ เขาเป็นคนที่ ทำงานเยอะนะคะทำงานหนัก เหมือนกันนะคะแล้วเป็นคนที่ อาจจะมีตัวเลือกอยู่ก่อนแล้วนะคะ Lover คู่ขึ้นกับ เจ็ดถ้วยของเรานะคะ คนของคุณตอนนี้เขาอาจจะ ดูใครอยู่นะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของเขานะคะเพราะว่าเขาทุกคนทุกคนก็มีโอกาสมีสิทธิ์เลือกนะคะในสิ่งดีๆให้ตัวเองนะคะ เจทีมองว่าตัวเขากับตัวคุณนะคะอายุ อาจจะ ต่างกันเหมือนกันนะคะเพราะว่า The Sun นะคะ ขึ้นมาคู่กับ Hermit หรือว่าคู่กับ Lover นะคะคือเด็กกับ นะคะเด็กกับผู้ใหญ่อะนะคะเป็นรักต่างวัยรักระยะไกล มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ มีซาว <laughs> แท็กแทรกเข้ามานะคะ สั่งอาหารนะคะทางออนไลน์ <laughs> คุณแม่นะคะ ก็นะคะลักษณะของเขานะคะที่คุณจะสังเกตเขาได้ง่ายๆเลยนะคะคือ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเขาเป็น คนที่ เป็นอาจารย์เป็นคนที่ มีวุฒิภาวะแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้เจทีบอกแต่แรกนะคะ อาจจะสลับกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะสำหรับไพ่กองนี้นะคะถ้าได้เจอกันนะคะ ผ่านจะได้เจอกันทางโลกออนไลน์นะคะส่วนมากนะคะความสัมพันธ์นี้จะ เหนื่อยๆหน่อยนะคะเพราะว่าเป็น เนื้อคู่ที่ เคยสัญญากันมานะคะก็ทุกคู่ก็ต้องทำงานหนักและเหนื่อยหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ Romance Angel ของเราบอกว่าอะไรนะคะ Separation Healing Family Issue นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเจทีพูดภาษาอังกฤษอ่านภาษาอังกฤษไม่ตรงนะคะ ก็อย่าว่าเจทีนะคะ Release your ex นะคะ แล้วก็ Honeymoon นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะไพ่บอกว่านะคะ มันเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณต้องรอนะคะมันถ้าไม่ใช่ช่วงเวลานี้นะคะ คุณต้องรอก่อนนะคะ ถ้าคุณเหนื่อยหรือว่าคุณห่างกันอย่างนี้นะคะ หรือยังไม่ได้พบเจอกันนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ ตัวเขาเองนะคะ อาจจะมีภาระมี หน้าที่เกี่ยวกับครอบครัว มีครอบครัวมาเกี่ยวข้องอะนะคะ ถ้าบางคู่บางคนยังไม่ได้พบกันนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเวลาที่ใช่นะคะ คนที่ใช่จะมาเวลาที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ release your ex นะคะ ถ้าตัวคุณนะคะ ยังไม่โสดนะคะ หรือว่ายังมีใครอยู่นะคะ ก็เคลียร์พลังงาน ที่เก่าๆออกนะคะ หรือว่า ตัวคุณอาจจะมีพลังลบๆอยู่ในตัวเองสูงนะคะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอะไรอะไรตอนนี้ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็ พยายาม healing ตัวเองนะคะ ถ้า healing ตัวเองไม่ได้ก็พยายามหาอะไรทำนะคะ แล้วก็ พวกคุณเวลาที่ได้พบได้เจอกันแล้วนะคะ หรือว่าลงตัวอะไรแล้วนะคะ มีโอกาสได้ไปฮันนีมูนมีความสุขกันสองคนนะคะ เพราะว่า มันเป็นสัญญาณรักของคนเก่านะคะ ซึ่ง คุณจะได้เจอกันแน่นอนนะคะ แต่เจทีไม่รู้ว่าตอนไหนนะคะ เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะคะ สำหรับไพ่กองนี้นะคะ โอเคนะคะ อาการเป็นยังไงเจอเขาหรือยังนะคะ คอมเมนต์บอกเจทีด้านล่างด้วยนะคะ เขาเป็นคนอบอุ่น เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นคนที่สั่งสอนคนได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเจทีไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทีมสีเหลืองของเรานะคะ คนที่เลือกไพ่กองสีเหลืองนะคะ มาดูสินะคะว่าเนื้อคู่ของคุณเป็นคนลักษณะแบบไหนนะคะ แล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เจทีใช้ไพ่ Major Arcana นะคะ 22 ใบนะคะสับ ลักษณะของเขานะคะ เขาเป็นคน เดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะเขาเป็นคนลักษณะนะคะต่างชาตินะคะ ไพ่ใบนี้ต่างชาติเลยนะคะ 80% นะคะเพราะ ยานพาหนะของเขานะคะเขาอาจจะเดินทางไปเห็นไหมคะสิงโตเห็นไหมคะ2ใบ ไปในประเทศที่มีสิงโตประมาณนี้นะคะไปอาจจะไปทำงานอยู่ที่นั่นหรือเป็นคนที่นั่นนะคะเดินทางมาทำงานที่นี่นะคะ เขาเป็นคนร่างกายกำยำเป็นคนแข็งแรงนะคะแล้วมีฐานะ มากอาจจะเป็น นักการทูตนะคะนักติดต่อ เกี่ยวกับทหารนะคะเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะซึ่งการเดินทางของเขานะคะก็คือการทำเงินให้เขานั่นเองนะคะ อาจจะอยู่นอกจาก JT พูดก็ได้นะคะแต่อันนี้ JT จับพลังงานไพ่ได้ JT พูดออกมาประมาณนี้นะคะ การเดินทำงานของเขาจะไปอยู่เห็นไหมคะเห็นสิงโตด้านหน้าเขาไหมคะแล้วเขามี รถนะคะรถที่เขาใช้ประจำตำแหน่งนะคะเป็นรถที่หรูนะคะรถที่หรูนะคะ เบนซ์อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เขาใช้อยู่ตอนนี้นะคะคือรถประจำตำแหน่ง ของเขานะคะ มาดูนะคะว่าคุณจะได้เจอกันยังไงนะคะลักษณะอาการของคู่ของคุณนะคะ เขาเป็น King of Swords นะคะ เขาไม่คุยกับใครง่ายๆนะคะ เด็กถือเหรียญ เขามีอีโก้ในตัวเองนะคะคนนี้ The Emperor ต่างชาติต่างศาสนากับเราแน่นอนนะคะ The World นะคะ ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางจริงๆนะคะ พวกคุณอาจจะ เด็กถือถ้วยอายุต่างกันอีกแล้วนะคะ6ถ้วย รักทางไกลรักระยะทางนะคะThe Fool ของเรานะคะ บางคนเจอกันทางออนไลน์ก่อนนะคะที่รัก แล้วก็ Knight of Cups นะคะ เขาจะ มีการเดินทางตลอดซึ่งเขาจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เวลาเขาทำงานนะคะเขาจะเหนื่อยง่ายนะคะเรื่องงานนะคะ ตัวเขาเองนะคะคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่มีอายุ แล้วนะคะ มีอายุมีงานที่มั่นคงแล้วแล้วเขาก็มีอีโก้ในตัวเองสูงนะคะ เขามีอีโก้ในตัวเองสูง6ถ้วยรักระยะทางรักระยะไกลแน่นอนนะคะขึ้นมา ถึงขนาด 4-5 ใบแบบนี้นะคะ มีบางคนมีออนไลน์นะคะเจอกันทางออนไลน์ก่อนนะคะแล้วก็ ค่อยมาสนิทสนมกันนะคะ บางคู่นะคะ อายุต่างกันลิบลับเลยนะคะไพ่นี้ ซึ่งอายุต่างกันก็ทำให้พวกคุณนะคะ ได้ปรับตัวเข้าหากันนั่นเองนะคะ แต่ไพ่ใบนี้นะคะ เขาจะเป็น คนในลักษณะที่ ตัวเขาเองนะคะ เป็นผู้ใหญ่เป็นม่านนิ่งๆนะคะ จะไม่ค่อยพูดอะไรที่ ไม่เป็น ไม่ไร้สาระนะคะ พูดออกมาแต่ละคำคือเขาทำงานในลักษณะ ผู้ใหญ่อะนะคะ พูดออกมาแต่ละคำนะคะ ต้องคิดต้องตรองดูก่อนนะคะ รู้สึกว่า บางครั้งเขาดูมียศด้วยนะคะเป็นทหารอย่างเงี้ยนะคะ เขาอาจจะทำงานใน รับราชการนะคะสำหรับคนที่เลือก เนื้อคู่ของคุณกองเนี่ยอาจจะรับราชการมียศ มีศักดิ์นะคะถ้าเป็นคนไทยนะคะ อันนี้นะคะเจทีให้จำแนกออก ถ้าเป็นคนไทยก็จะเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆนะคะ ไปติดต่อกับประเทศเนี่ยค่ะ ที่มีสิงโต หูลายๆเนี่ยนะคะ ประเทศอะไรก็ไม่รู้อะนะคะเจที ถ้าอ่านไพ่อย่างนี้เจทีนึกได้นึกไม่ได้นะคะ ต้องไปค้น <laughs> นะคะคือเปิดอ่านเลยนะคะ มี เขามีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ไม่ชอบผูกมัดนะคะ เขาเป็นคนที่ ถ้าผูกมัดแล้วเรื่องงานเขาจะเสียนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องให้อิสระกับเขานะคะ แต่เขา จะเป็นคน control ความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นคนดูแลคุณ ถ้าคุณได้เจอกันแล้วนะคะ เรามาดูไพ่ Romance Angel กันนะคะว่า ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ อาจจะตัวคุณหรือ อาจจะเป็นตัวคุณนะคะ ที่อาจจะมีภาระเรื่องเงินนะคะ เรื่อง เงินเรื่องงานนะคะ ที่คุณต้อง ขอความช่วยเหลือจากเขานะคะ หรือนะคะ เพราะคุณอาจจะมีสภาวะที่ ต้องการใช้จ่ายเงินมากๆนะคะ ถึงขนาดที่คุณจะต้อง อยากเจอคนแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ หาคนเลี้ยงดูหาคนช่วยนะคะ ไม่ได้ผิดนะคะ เพราะว่าการที่เรา หาคนมา support เราเรื่องเงินเนี่ย มันเป็นสิทธิ์ของเรานะคะLove yourself first นะคะ Caring in your soulmate เนื้อคู่นะคะ ที่คุณร้องขอกันมานะคะ จากอดีตชาติ Twin Flame ของคุณนะคะ Past Life Relationship นะคะ เห็นไหมคะไพ่เนื้อคู่ Soulmate Twin Flame ขึ้นมา เนี่ยเจทีเปิดได้แบบนี้นะคะ เป็นคนที่คุณนะคะต้องการพบต้องการเจอคุณเคยขอร้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณต้องการเจอคนแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเขาเข้ามานะคะคนคนนี้นะคะ คุณเจอเขาแล้วหรือยังถ้าเขาเจอแล้วคอมเมนต์บอกเจทีด้านล่างด้วยนะคะรักษาเขาไว้ดีๆนะคะเขาจะเป็นคน support คุณเรื่องเงินนะคะเรื่องฐานะนะคะเขาจะทำให้คุณมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะ control ความสัมพันธ์นะคะหรือว่าเขาจะบอกให้คุณอยู่ในกรอบ อยู่ในอะไรแต่เขาก็คุณก็ สามารถขออิสระจากเขาได้นะคะสิ่งพวกนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นความคิดเห็นของการมีชีวิตคู่อยู่ด้วยกันนะคะเขาอาจจะไม่มีเวลามาอยู่ ใกล้คุณมากนะคะเพราะเขาอาจจะทำงานเดินทางบ่อยอย่างนี้นะคะ ก็อาการเป็นยังไงเจอกันหรือยังนะคะคอมเมนต์บอกเจทีด้านล่างด้วยนะคะ แต่ถ้าเจอเขาแล้วนะคะอนาคตคุณสบายนะคะเขาจะทำเพื่อคุณทุกอย่างนะคะ ขอแค่คุณไว้ใจเขาแค่นั้นเองนะคะ เจทีไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ